เอาเลย
สวัสดีครับพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ บ้านพ่วงเงินพ่วงทอง ตัวนี้นะครับจะเป็นรถขายของนะครับ รถขายของสามารถถอดได้ประกอบได้ มาใกล้ๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้าเก็บของใต้หลังคาค่อนข้างจะบิ๊ก รุ่น XL นะฮะใหญ่นะครับใส่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันดีกว่าว่า พ่วงข้างขายของ ทำไมถึงมีแค่นี้ มีอีกครับ
อืม
มาดูส่วนประกอบ
อืม
หนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ เบาะตัว L VIP ลูกค้าขอจัดมา จะเริ่มชิ้นแรกนะครับ ใส่ก่อน สามารถถอดได้ ครับ ใส่เข้าไป หนึ่งชิ้นนะครับ ต่อไปมาดูชิ้นที่สองนะครับ ตัวนี้ ปั๊บ อันนี้จะเป็นถาด ด้านหลังนะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บ สวมเข้าไป ก็จะมี น็อตล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ มาดูชิ้นที่สาม หนักอ๋อ
<laughs>
ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นนี้เดี๋ยวตัดทางกัน อันนี้คือชิ้นที่สามไป เอา ไป โอเค นี่ครับชิ้นที่สาม เป็นถาดใหญ่นะครับ มาดูต่อ ตากล้องตามมา อันนี้ชิ้นที่สี่นะครับ คือ ชิ้นนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะเอาไว้ ตรงนี้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะหัน หลังออกแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นที่เก็บเวลารถวิ่งนะครับ เก็บได้นะฮะ มาดูวางของกัน กลับมา นี่ เดี๋ยว สวมเข้าไป ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้น็อตล็อก ถามว่าเวลาฝนตกโดนไหมครับ โดนครับ มีเพิ่มเติมครับผม หมุนตรงนี้ครับ หมุนเสร็จปุ๊บดึงเข้ามา พ่นสีหน่อย ประมาณนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บขันน็อตเลย อันนี้คือส่วนประกอบรถขายของโดยรวมนะครับ สามารถโดยสารได้ถอดออกได้เป็นพ่วงข้างธรรมดาได้บรรทุกของได้เป็นเบาะ VIP ด้วยนะครับลูกค้าสั่งพิเศษ มาส่องดูแม็กให้ผมหน่อยดู แม็กตัวนี้นะครับเป็นยางใหญ่ ยางเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ80 80/90ขอบ17ครับแม็กก็ ดำน้ำเงินนะครับใหม่ขึ้นใหม่หมดโช้คใหม่นะครับก็จะมีสปริงกันสะบัด มีไฟหน้า มีไฟหลัง โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับของบ้านพ่วงเงินพ่วงทองทีมงานช่างตั้ม อ่ะ เนาะ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ